เมก เมก โทรศัพท์อ่ะ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงมันที่อยู่ตรงแว่นอะ
กมที่หกสิบหก วังน้อยธัญบุรี ตรงไปเป็นสระบุรีครับ ทดสอบ กล้องครับทดสอบการบันทึกภาพ โดยใช้มือถือครับ ทีมงานเดินทางชินโจเป็นผู้ขับ พี่สมชายสอดยากสอดเย็น ไฮเป็ก และอีกคนหนึ่งชื่ออะไรน้องชินโจ ปั๊บครับ ทีมงานของเราร่วมเดินทางครั้งนี้ครับ ฟิล์มติดกรองแสงที่ลูกค้าควรเลือกใช้อันดับหนึ่งทั่วประเทศไทย ไฮคูล ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่ามีทั้งหมดกี่ช่องทางการเดินรถ ทางอย่างเงี้ยสองสอง สองช่องเงี้ยเขาเรียกทาง ทาง ทางทางด่วนคู่ขนานนะครับ ข้างนอกเนี่ย เป็นทางคู่ขนานนะครับเขาเรียกข้างนอกเป็นทางคู่ขนานซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ส่วนนี้เขาเรียกด่วนครับด่วน ด่วนคู่ขนานครับ ช่องทางเดินการเดินรถแล้วแต่ขนาดของถนนนะครับส่วนมากใหญ่ๆอย่างนี้อยู่ที่ประมาณสามเมตรสามเมตรห้าสิบนะครับ ช่องหนึ่ง การขับรถเนี่ย ถ้ากฎหมายเขียนไว้ว่าให้คันหลัง ขับให้ห่างจากคันหน้าเมื่อคันหน้าหยุด หรือรถ หรือด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าขับจี้นะครับ ชนคันหน้าเนี่ยคันคันคันหลังเนี่ยต้องรับผิดชอบหมดครับ ถ้ามีประกันภัยประกันภัยก็จะรับผิดชอบ เรื่องค่าเสียหายทางแพ่งแทนนะครับ ส่วนพรบที่ทุกคนต้องมีนะครับ เขาเรียกว่าภาคบังคับ ส่วน ประกันภัยเขาเรียกว่าภาคสมัครใจนะครับ เดี๋ยวเราจะจอด รับประทานอาหารนะครับ ตามปั๊มปตทครับชินโจไม่ไหวแล้วครับเมื่อคืนน่าจะนอนดึกครับ พ่อก็เพิ่งจะออกจากงานมาครับเดี๋ยวเป็นผู้คนขับคนละขับแล้วครับ ให้ชินโจวอร์มก่อนทานข้าวแล้วก็ให้พักผ่อนก่อน กฎหมายเนี่ยรถหนักนะครับวิ่งช่องทางซ้ายสุดแต่เดี๋ยวนี้เมื่อรถ รถบรรทุก เริ่มวิ่งขวาเริ่มวิ่งเลยขวารถ มันก็จะทำให้รถช้าแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วยังมี วิ่งเลนละเลนซ้ายสุดหรือเลนสองอยู่ครับ ส่วนใหญ่มีส่วนน้อยครับที่ว่ามึน ออกขวาอย่างเดียวเลยครับ คันหน้านู้นท่านผู้ชมเห็นไหมนู้นรถบรรทุกครับ วิ่งขวา เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวนี้ตำรวจไม่ค่อยมา จับเรื่องวิ่งขวาเท่าไหร่ครับ แต่รถบรรทุกวิ่งขวานี่ ทำให้รถเล็กๆวิ่งแซงไม่ได้ บางทีประกบ กันสามเลน ขวางรถเล็ก นี่ ประเทศไทยครับกำลังพัฒนาเรื่องเส้นทางที่ขับรถ หนึ่งที่ขับรถอย่างนี้เขาเรียกที่เกือกม้านะครับ ช่วยอะไรหลายอย่างหนึ่ง ช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ สองช่วยรถติด ไม่ให้รถติดนะครับ ถ้าไปยูเทิร์นแล้วรถวิ่งทางตรงนี้ต้องหยุด หยุดรถหยุดอะไรครับ นี่เป็นการทดสอบการบันทึกภาพนะครับ ของทีมงานชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณ มหาวิทยาลัยมหา วชิระลงกรณ์ เหลือหนึ่งอีกประมาณหนึ่งนาทีเราจะ หยุดทำการบันทึกภาพแล้วครับ ด้านหลังนั้น นอนไปแล้วก็ให้เป๊กพักผ่อนแล้วครับ ทีมงานข้างหลังนอนครับ โจ ทำหน้าที่เป็นพลขับ นะครับข้างหน้ามีรถบรรทุกครับ วิ่งขวานู่นท่านผู้ชมเห็นไหมครับรถบรรทุกวิ่งนั่นท่านผู้ชมครับ วิ่งขวาตลอดแล้ว จะออกหน้าเราไม่ว่านะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนมากครับ รถบรรทุกวิ่งขวาแล้วรถเล็กก็วิ่งแซงไม่ได้ต้องแซงซ้ายครับ เห็นวิ่งแต่ไกลแล้ว นี่คือ การขับขี่ทุกวันนี้ครับเขาบอกให้รถบรรทุกวิ่งซ้ายครับ ถ้าแซงแซงขวาได้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้วิ่งขวาตลอดท่านผู้ชมเห็นไหม วิ่งแบบยาวๆอย่างนี้ ไม่สนใจโลกครับ มีเยอะครับแบบนี้มีเยอะ เนี่ย วิ่งขวาตลอดครับ จริงๆพอเจอตำรวจจับก็บ่น เนี่ยท่านผู้ชม วิ่งแบบยาวๆเลยครับ เราเวลารถแซงต้องแซงซ้ายท่านผู้ชมอย่างนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นี่ครับ นี่ครับ
ป้ายทะเบียนก็ไม่มีเลย
นี่จี้รถ
ป้ายทะเบียนรถก็ไม่มี
สระบุรีครับ รู้ทะเบียนนะก็ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ฝากนะครับรถบรรทุกครับมีจิตใต้สำนึกครับ ถ้าอย่าวิ่งขวายาวๆอย่างนี้ครับแซงได้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้องครับ เนี่ยอย่างนี้ถูกต้องครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้แซงได้ แซงได้แล้วก็วิ่งเลนหนึ่งเลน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 สองก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับวิ่งเลนสามยาวๆนี่น่าเกลียดมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าเอาตัวอย่าง ที่ไม่ดี มาปฏิบัตินะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ